สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม Monkey King นะคะอ่าอยู่ในค่าย พี จี เนาะนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาดูในค่ายนะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้หรือเมื่อคืนก็ไม่รู้เนาะนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเกมใหม่กันเลยนะคะ เพิ่งได้เข้ามาอ่าในเกมจริงนั่นเองนะคะเราก็เคยได้รีวิวเกมทดลองไปแล้วเนาะนะคะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เกมนี้นะคะอ่า bet ขั้นต่ำสี่บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะเพื่อนมา เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นสี่บาทกันนะคะ เออ เกมนี้นะคะ bet ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะเพื่อนนะอ่ะโอเคของเราทุนห้าร้อยบาทนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะจำได้ว่า อ่ะทดลองที่เราได้รีวิวไปคร่าวๆนะคะเพื่อนก็ไม่ได้เห็นอ่าตรงอัตราจ่ายของเขานะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าอัตราจ่ายของเขามันเป็นยังไงนะคะ เรากดที่สามขีดได้เลยค่ะอ่ารูปนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกก็จะเป็น scatter นะคะ นี่ก็เป็นเออคล้ายๆกับแบบว่า ถ้ามันมาตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนๆมันจะแบบเหมือนมันขยายหน้าจออ่ะขยายลายอะไรประมาณเนี้ยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นจากตัว Y นะคะ item ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะนี่ประมาณนี้นะเพื่อนนะถ้าตัวนี้มานะคะ เหมือนมันขยายหน้าจอกว้างๆคล้ายๆกับเกมเออ เกมอะไรอ่ะโจรสาวป้านะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ อันนี้ก็คือ free spin นะคะ ถ้ามาสามตัวเราก็จะได้ free game นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะลายของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เรียงจากแถวหน้าไปแถวหลังนะจ๊ะสามแถวขึ้นไปเนาะเพื่อนเนาะอ่ะโอเค มันก็จะคล้ายๆกับลายอื่นเลยนะคะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราเนาะแต่อย่าลืมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้รับชมหรือทำตามเนาะนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี นะคะที่เข้ามาอาหารในค่าย พี จี นะคะในเกมจริงเนาะนะคะว่าจะเป็นยังไงจะได้หรือจะเสียก็ไม่รู้นะคะ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าเกมนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไปไปดูกันนะคะว่าทุนห้าร้อยบาทจะทำกำไรให้ได้เท่าไหร่นะคะมา ไป อ้าวมาดี นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลองเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ เกมก็ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงเห็นไหมมันจะขยายแบบนี้นะเพื่อน ก็จะประมาณนี้เลย อืม มันจะคล้ายๆเกมโจรสาวเลยนะเพื่อนคล้ายๆกันเลยโอ้โหดูดอกบัวสิเฮ้ยดอกบัวหรือลูกพีชก็ไม่รู้นะคะเนี่ยจะประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันจะขยายเห็นไหมคะ อืม เห็นเขารีวิวกันนะคะว่าโหแตกแตกอืมแตกนะคะ <laughs> ก็ลองมาเล่นดูก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะนะคะ หาไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่อยากให้เรารีวิวคลิปอะไรก็สามารถนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจัดให้เนาะนะคะ เออขาดเจแถวสอง มาสิบได้อยู่ว่ะ เออไหลต่อดี เอาไหลต่อดีโอ้โห เกมนี้นะคะ bet ก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะตามจริงแล้วนะคะค่าย พี จี ของเรานะคะก็จะ bet ขั้นต่ำหนึ่งบาทเนาะนะคะแต่ว่าเกมนี้เขาก็ทำมาขั้นต่ำสี่บาทเนาะไม่เป็นไรนะคะก็จะมีแพงนิดหน่อยเออมาดีขาดเคว่าแถวสามเอาได้อยู่เฮ้ย ก็มาดีครับเฮ้ยขาดเคแถวสามนะเพื่อนไปไปเรื่อยๆเลยนะคะ เออมาดี แจ๋ว อือหืออ่า เอาหมา โอ้โหอะไรครับเนี่ยยี่สิบเอ็ดบาทนะคะเออ อ่ะแต่อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาขออนุญาตเพิ่ม bet นะเพื่อนแปดบาท อืม bet สี่บาทนะคะรู้สึกเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> ยอดเงินยังอยู่คงที่อยู่เลยเพื่อนเฮ้ย scatter ยังไง จะมาไหมโอ้โห มาไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหแถวสุดท้ายยังไง เอื้อโอ้โห มันหลอกเรานะเพื่อน จะเป็นยังไงนะคะเกมนี้นะคะก็มาดูกันนะเพื่อน เออเอา โอ้โหขาด scatter ตัวเดียว จังหวะนี้ มาหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้โห อืมสามสิบแปดบาทเข้าไปแล้ว อืมน่าแท้ เอายังไง โอ้โห หมุนกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเล่นนะคะก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้าไปได้เลยนะคะ โปรดิวเซอร์นะคะก็ ขั้นต่ำไม่มีเลยนะเพื่อนเออมีหนึ่งบาทก็เปิดได้นะคะลองเข้ามาดูกันได้นะคะอุ๊ย มาดีสิบ อ๋อเคแถวที่สามยังไง โอ้โหไปทำหาเลยแถวแรกนะเพื่อนดูมันทำ ได้อยู่คิวแถวที่สาม โอ้โห ไม่ไหลเลยนะเพื่อนนะ เออแต่ทำไมเขารีวิวกันนะคะเออแตกได้แตกดีนะคะแต่เรามาเล่นโอ้โหอะไรครับเนี่ย เอายังไงเอ้าขยายต่อดิเออโอ้โหขยายมาแต่ไม่ได้เลยนะเพื่อนโอ้โห อืม เกมนี้ก็เพิ่งเข้ามานะคะก็ได้ข่าวว่าเกมใหม่นะคะทดลองก็มีเกมใหม่เข้ามาแล้วค่าย พี จี เนาะเพื่อนเอ้ยเอ้ย โอ้โห ดูมันมานะมันมาเหมือนจะ แตกนะ อะไรครับเนี่ยโอ้โห ชักจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ ไปต่อ จะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เงียบๆอย่างนี้นะเพื่อน โอ้โห อืมขาดเจแถวที่สาม เอ มาทำห้าอะไรครับเนี่ย เฮ้ยมาดีเคได้อยู่ สวย โอ้โหเออมาดีแปดสิบแบบเพื่อน ก็มาดิครับ แจ๋วว่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยแปดบาทเอาเรื่อง อ่ะไปเรื่อยๆเลย โอ้โห สิบมาจังหวะนี้ เออหือ อ่ะไปต่อ อืม เคด้วย แจ๋ว เจแถวหน้า เออได้อยู่ เจมาดิเออ มาขาด เอ เอ้ามาดิเจ็ดสิบสองบาทเพื่อน ไปต่อดิ โอ้โหนึกว่าจะไปต่อนะเพื่อนนะได้มาเก้าสิบเจ็ดบาท โอเค ยังไง โอ้โห จะได้ทุนคืนหรือเปล่าเนี่ยนะคะไม่เห็นไปไหนเลยนะเพื่อน เออ free game ก็ไม่เข้า scatter ก็ไม่เห็นยังไงครับ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เอามาดี โอ้โห เหมือนจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะ bet แปดบาทนั้นเพื่อน <laughs> เออ เค เค ทำไมเคไม่เข้านะคะมาสิบสองบาทว่ะ เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆแล้วนะเพื่อนนะ เฮ้ย เริ่มหัวร้อนนิดนึง เอาคิว ขอเจแถวหน้าเพื่อนๆ โอ้โห มาได้อยู่ว่ะ แจ๋ว อะไรครับเนี่ย กูเห็นมึงมาก็ดีใจแล้วนะคะ แต่แม่งไม่ไหลให้เลย เออ อือหือ อืม สิบมาดี โอ้โห scatter ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เหลือตัวเดียวเอง โอ้โห มันไม่เข้านะเพื่อน ลุ้นซะแทบตายนะ เสือกไม่เข้า โอ้โห แม่เจ้า เอ้ย ยังไง สุดท้าย สุดท้าย โอ้โห แม่งจะเข้าก็ไม่เข้านะเพื่อนนะ หลายรอบแล้วนะแบบนี้นะ มา สิบสี่บาท ได้กำไรสองบาท สิบสี่บาท ฮ่าสิบมายี่สิบสี่ เอ อื้อหือ ถ้า เอ มาแถวสองนี่ work นะ โอ้โห เหมือนจะไม่รอดเลยนะเพื่อนนะ ทุนห้าร้อยบาทของเรามันไปแล้ว เอื้อ มา ต่อดิ โอ้โห จะไหลหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> จะหมดแล้วเพื่อนๆ โห สงสัยไม่รอดว่ะ โอ้โห เหมือนไม่รอดเลยว่ะ โอ้โห ไม่รอดนะคะเพื่อน โอเค ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ <laughs> ได้มารีวิวให้ดูนะคะ มันก็หมดแล้วนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ทุนของเรา ห้าร้อย บาทก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอีกรอบนึงนะคะ ในคลิปหน้าเนาะคะ อ่ะ วันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเราก็ลองมาดูนะคะ อาจจะแบบ เออ มันยังอาจจะยังไม่แจกเราอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใด เราต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามือไม่ควงหรือไงพี่แกงแล้วได้ข้ามา